แล้วแต่แล้ว สายแล้วสายแล้วเจ๊สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ทำไมวันนี้ถึงมาสายล่ะคะ
วันนี้พี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
จะอุบัติเหตุอะไรก็ช่าง เวลาทำงานก็คือเวลาทำงานต้องจัดการให้ได้แล้วก็ต้องมาให้ทันค่ะ
บอกแล้วว่าเจนอะโหดคราวหน้าอย่ามาสายอีกล่ะ
โอ๊ยชมพู่ไม่มีครอบครัวแบบพี่ ชมพู่ไม่รู้หรอก ตื่นมานะจะลูกจะผัว กว่าตัวเองจะได้มาแต่งตัวก็สายแล้ว ทาครีมกว่าจะซึมเข้าผิว เหนียวก็เหนียวกว่าจะได้ใส่เสื้อผ้า
โอ๊ยก็นึกว่าสายเพราะอะไร เอานี่ โลชั่นกันแดดแจ๊บเกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนียว เอาไปทา แก่แล้วก็งี้แหละ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
เจ๊กลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะ เมื่อเช้ามาสาย10 นาทีก็ต้องอยู่ชดเชย10 นาทีค่ะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเจ๊ก็เสียเปรียบสิ เวลา10 นาทีที่เสียไปอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ได้ค่ะ ว้าวกันแดดเจ๊เกลี่ยง่ายซึมเร็วจริงๆเลย โอ้โห วันนี้มาก่อนเวลาตั้ง15 นาทีเนี่ย สวัสดีค่ะเจ
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะพี่พร
๊ ค่ะ
วันนี้มาทำงานเร็วแปลกๆ
เจ๊พี่เลิกงานแล้วนะกลับก่อนนะคะ
อ้าวยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะคะ เหลืออีกตั้ง15 นาที
เจ๊ลืมอะไรไปหรือเปล่าเมื่อเช้าพี่มาก่อนเวลาตั้ง15 นาที
ฮะ
วันนั้นพี่มาสายเจ๊ก็ให้อยู่ชดเชย วันนี้พี่มาเร็วพี่ก็ต้องกลับก่อนสิ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้เจ๊จะเอาเปรียบพี่เหรอ
เย้เรียนจบแล้วค่ะเย้
มิทีนเธอเป็นอะไร
เราคิดถึงพวกเธอไม่อยากเรียนจบเลย
ไม่เป็นไรนะมิทีนเดี๋ยวเราค่อยมานัดเจอกันก็ได้
ไปเดี๋ยววันนี้เราไปฉลองกัน
ฉลองที่ไหน
มาล่าทั่งไปเลย
มาล่า
นี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
หมาล่าทั่งร้านดังระดับตำนานเขามาเปิดที่บึงกาฬแล้วนะอยู่แถวสี่แยกไฟแดงตรงข้ามโทรคมนาคมแห่งชาติเยื้องๆโรงเรียนบึงกาฬเขาจะเป็นแบบตักเองขีดละ
ร้าน
29 บาท อยากกินอะไรเยอะแค่ไหนก็สามารถตักได้เลย
วัตถุดิบ
มีให้เลือกเยอะมากที่สำคัญมีคุณภาพสะอาดสดใหม่ทุกอย่างเลย พวกเราก็ตักกันไปเยอะเลยค่ะเพราะมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นแล้วอีกอย่างเพิ่งเลิกเรียนก็เลยหิวมากหน่อยน้ำซุปของเขามีให้เลือกหลายแบบมาก พวกเราเลือกไม่ถูกเลย วันนี้ก็เลยจัดไปเลยจ้ะ8น้ำซุปเบาๆไหนๆได้มาแล้วก็ต้องลองชิมให้หมด
ใน
เขามีน้ำจิ้มงาและน้ำจิ้มสุกี้ถ้วยละ 10 บาท ตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องปรุงพริกหม่าล่า ชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากจัดจ้านแค่ไหนก็จัดไปเลยค่ะนี่สเต็ปการปรุงของพี่มิทีนบอกเลยว่าแซ่บมาก
นี่
และนี่ก็เป็นน้ำซุปทั้ง 8 อย่างที่เราสั่งมา มีทั้งหม่าล่าเย็นตาโฟหม่าล่าแห้งหม่าล่านมหม่าล่าน้ำดำแล้วก็อีกหลายอย่างเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างบรรยากาศในร้านสะอาดกว้างขวางมีแอร์เย็นสบาย
บรร
ส่วนเรื่องวัตถุดิบและรสชาติไม่ต้องพูดถึงเอาไปเลยค่ะ 10 เต็ม 10 ร้านหม่าล่าที่จะต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน
เป็น
ตอนหิวตักแบบไม่ลืมหูลืมตา เป็นไงล่ะกินไม่หมดได้ห่อกลับบ้านเลยค่ะ ใครที่อยู่บึงกาฬแล้วไม่มากินถือว่าพลาดมาก ร้านเปิด 11 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มมากันเยอะๆนะคะ
ไม่ต้องร้อง
เราไม่ได้ร้องเพราะคิดถึงพวกเธอ
แล้วลองทำไม
เราร้องเพราะมาล่าทั่งมันอร่อยมาก จุกกู้ยาจี้ น้องนิวครับ
มาอีกแล้วเหรอไอ้มิทีน
วันนี้ผมเอากุหลาบมาฝากน้องนิวครับ
โอ้ยไอ้ผู้ชายจนๆมีแค่กุหลาบกระจอกกระจอกแบบนี้เหรอมาให้ลูกสาวฉัน มีปัญญาแค่ซื้อดอกกุหลาบนี่จะมาหาลูกสาวฉันอีก
น้องนิวครับ พี่ซื้อตุ๊กตามาฝากครับ
เอามือออกจากรั้วบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้ไอ้ผู้ชายจนๆเอาตุ๊กตาแกขึ้นไป จะมาจีบลูกสาวฉันทั้งที เอาตุ๊กตามาให้อย่างนี้แล้วมันกินได้ไหมล่ะตุ๊กตาน่ะ
โอ้น้องนิวชอบของกินนี่เอง น้องนิวครับ ที่ซื้อขนมจีนมาฝากครับ เจ้านี้อร่อยมากเลยถูกใจคุณแน่นอน
ฮะ ขนมจีน ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าไม่มีปัญญาพาฉันไปกินหม่าล่าบาร์บีคิวอ่ะ ก็ไม่ต้องมาจีบฉัน
โอ้ น้องนิวชอบกินมาล่ากับบาร์บีคิวนี่เอง
เอ๊ะ อะไรเนี่ย ใครเอาอะไรมาห้อยไว้ มียาเบื่อหรือเปล่าเนี่ย โลตัสน่องไก่ อ๋อ ขนมขาไก่ที่ฉันเคยกิน เดี๋ยวนี้มีรสหม่าล่ากับบาร์บีคิวเกาหลีด้วยเหรอ เผ็ดแซ่บมันกินหม่าล่าเลย อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อยไหมครับคุณแม่
ไอ้มิทีนอย่าบอกนะว่าขนมนี่ของแก
แม่กินอะไรอ่ะ
นี่ไงบาร์บีคิวที่น้องอยากกินยิ่งเขย่ายิ่งอร่อยนะ
ฮะ อะไรเนี่ย ฉันอยากกินบาร์บีคิวหม่าล่าของจริงไม่ใช่แบบนี้ ทำไมอร่อยจัง
เผ็ดเผ็ด มาล่าเผ็ดแซ่บ มิทีนมานั่งกินด้วยกันลูกเร็วเร็วเร็ว
<laughs>
เฮ้ยเบื่อสุดๆเลยทำงานทั้งวันขี้เกียจและลาออกดีกว่า
เออ ถ้าไม่กลัวว่าไม่มีเงินซื้อลิฟต์ฉันลาออกไปนานแล้ว
ชีวิตที่เป็นลูกจ้างนี่เหนื่อยเนาะแล้วตอนไหนจะรวยสักทีวะ
สวัสดีครับ ผมมาทำงานเป็นไอทีวันแรกครับ
โอ้ยแก หล่อมาก
น้ำพริกนี่มันสเปคแกเลยปะ
อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวพี่เขาได้ยิน
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเลยค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ใครบ่นว่าจะลาออกนะ
ก็ไม่รู้สินะ อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าขยันขึ้นมาเลยอะ เลิกงานละ ขอสวยนิดนึงแล้วกัน เผื่อว่าจะเจอพี่เอ็กซ์อยู่หน้าร้าน
โหเลิกงานแล้วจะแต่งหน้าสวยไปไหนเนี่ย
แกว่าพี่เอ็กซ์จะกลับแล้วหรือยัง
พี่เอ็กซ์หนูมารับแล้ว รอนานไหมคะ
ไม่ครับ พี่เพิ่งออกมา
แกพี่เขามีแฟนแล้วอะ
เออ นี่แหละเหตุผลที่ควรจะลาออก
ไปชมพู่กลับบ้านกัน เดี๋ยวตอนเย็นพี่พาไปกินชาบู
เฮ้ยไม่หล่อแล้วยังมีแฟนอีกป้าแกรีบกลับบ้านพรุ่งนี้ต้องมาทำงานแต่เช้า
คิดตังค่ะ
69 บาทค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย อันนี้อะไรคะแม่ค้า
ซองอั่งเปาจ้า
อุ๊ยอ่างเปาอันเท่าไหร่คะพี่
อะไร20 บาทจ้ะ
โอ้อะไร20 บาทเองเหรอ งั้นหนูเอาหมดนี่เลยค่ะแม่ค้า
ทั้งหมด 14 อันเป็น280 บาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ อย่างต่ำหมดนี่ก็ต้องได้สัก 3,000 แล้ววะ ปกติเราก็เป็นคนดวงดีอยู่แล้วด้วย รีบกลับไปแกะดีกว่า มาลุ้นกันซองแรกจะได้เท่าไหร่ มาลุ้นกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า แม่ค้าขี้โกง แม่ค้า
คะ
หลอกกันได้ง่ายแบบนี้เลยเหรอ เอาซองเปล่ามาขายบอกว่ามีอั่งเปา
พี่ยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่ามันมีอั่งเปา มันคือซองใส่อั่งเปาค่ะน้อง
ก็หนูถามตอนแรกแม่ค้าบอกว่ามันเป็นซองอั่งเปา มันก็ต้องมีอั่งเปาอยู่ข้างในสิ
โอ้ยน้องเข้าใจผิดแล้วค่ะ
เอาตังค์หนูคืนมาเลยนะ งั้นหนูจะไปแจ้งความข้อหาหลอกลวง
เดี๋ยวพี่คืนตังค์ให้ก็ได้ค่ะ น้องอย่าไปแจ้งความเลยนะคะ นี่ค่ะ
คราวหลังอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ รู้ไหมมันเสียความรู้สึก
มิลิน ทำไมคะแนนภาษาอังกฤษถึงน้อยที่สุดในห้อง
ก็หนูไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ
แล้วทำไมหนูถึงไม่ชอบภาษาอังกฤษล่ะ
หนูไม่เข้าใจ พอมีการบ้านภาษาอังกฤษป้านกก็สอนไม่ได้ นี่ไปเลย
มิลิน หยุดเล่นแล้วก็มาช่วยป้าทำงานบ้านบ้างสิ
ไม่เอาหนูขี้เกียจ
แบบนี้ไม่ไหวแล้วนะ มาป้าจะยึดละ
ป้านกเอาของหนูคืนมา
ไปช่วยป้าทำงานก่อน เสร็จแล้วจะคืนให้ ไปไปลุก มิลิน ป้าตามหาตั้งนาน ไปไหนมาไหนทำไมไม่บอก เล่นเกมอีกละ ไม่ให้เล่นที่บ้านก็แอบมาเล่นกับเพื่อนอีก
หนูเบื่อ ถ้าไม่ให้หนูเล่นเกมแล้วจะให้หนูทำอะไรล่ะ
จ้า ว่าไงป้านกเนี่ยทำงานอยู่
ตั้งแต่ปิดเทอมมาลูกแกนะ เล่นแต่เกม การเรียนก็ไม่สนใจเลยนะ ยิ่งวิชาภาษาอังกฤษนะ สอบได้คะแนนน้อยที่สุดในห้อง
นิวเห็นลูกเจที่ร้านอ่ะเขาชอบเรียนภาษาอังกฤษจากแอป51Talk เอางี้ไหมป้านกเราลองให้มิลินทดลองเรียนฟรีดูไหม จะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย
แต่ลูกแกอะมันไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษเลยนะ
แอปเนี้ยคุณครูเขาสอนสนุกมิลินน่าจะชอบนะ
ตังตังไปเรียน 51Talk ด้วยกันไหม
โห 51Talk เหรอ ไปสิ
Yes ตัง
จึ๊บโอ้โห จีอะไรก็ยาว
A yellow car. It's a green monster. It's a green monster.
What is it?
It's a bear. It's brown and yellow.
Next one. Click.
A yellow bear.
เก่งมากลูกเก่งมาก
ป้าพ่อกับแม่มาแล้ว
มิลิน
มิลินลูกพ่อ
Hi, Mom and Dad. I miss you so much. I have something exciting to show you.
เดี๋ยวนี้เก่งภาษาอังกฤษนะเราน่ะ
ก็หนูเรียนจากแอป51Talk ไง
มิลิน โชว์เกรดภาษาอังกฤษให้พ่อกับแม่ดูหน่อย
วิชาภาษาอังกฤษหนูได้เกรด 4 เลยนะ I love learning with 51Talk.
เรียนออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา หลักสูตรเหมาะกับทุกช่วงวัย มีเกมให้เล่นเพื่อดึงดูดความสนใจเด็กในการเรียน ทำให้เด็กๆรู้สึกสนุกไม่กลัวภาษาอังกฤษ ครูใจดี เพราะผ่านการอบรมจิตวิทยาเด็ก สามารถดาวน์โหลดแอป 51Talk ฟรีและทดลองเรียนฟรีได้เลย
สาวน้ำพริกค่อยได้ยินว่าลูกชายผู้ใหญ่บ้านเรียนจบแล้วจะกลับมาอยู่บ้าน
อีหลีบอก
เห็นว่าผู้ใหญ่ตู้เพื่อนจะให้ลูกชายเพื่อนลงสมัครผู้ใหญ่บ้านต่อจากเพื่อนด้วยเด้
ลูกชายเพิ่นหล่อบ่
โอ้ยค่อยๆเห็นในรูปน่ะหล่อเท่ smart ผุนเด้
ตำแหน่งเมียผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นค่อยคนเดียวเท่านั้น
โคกกลางซิตี้
ป๊าดจิโตตัวจริงหล่ออีหลีหล่อบักคัก
น้ำหอมมินเซนต์ฮอลิเดย์
หล่อเท่สะอาด ตัวก็หอมหอม
พ่อสวัสดีครับ
อ้าวมาถึงแล้วบอกเจ้าลูกชาย พร้อมที่จะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนพ่อแล้วใช่ไหม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับ
พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านมาหลายปี รักหมู่บ้านและชาวบ้านที่นี่มาก ฝากลูกดูแลแทนพ่อด้วยนะ
ไม่รู้ว่าชาวบ้านจะเรียกผมไหม
บะถ้าไม่เลือกลูกผู้ใหญ่บ้านแล้วจะเลือกใคร
มิทีน ถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่ปลุก
นางผู้หญิงคนนั้นมันเป็นไผ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
นี่เหรอหนูนี่นิวแฟนลูก
ใช่ครับพ่อ
แฟน
ที่จริงเรียนจบแล้วนะครอบครัวนี่นิวจะให้ไปช่วยธุรกิจที่ต่างประเทศ แต่นี่นิวอยากมาอยู่กับผมที่นี่ครับพ่อ
หลังจากเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้ว พ่อจะไปขอหนูนี่นิวให้ ระดับผู้ใหญ่ตู้แล้ว ไม่มีคำว่าน้อยหน้าใคร
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
เฮ้ยนางแนะแนว
จะมาแน่แนวอะไรมันชื่อนี่นิว
เออนั่นแหละ ชื่ออะไรเรียกก็ยากหน้าก็ไม่สวย พี่มิทีนชอบไปได้ยังไง
นางม่านหัวใจ
ดีเลยเด้อพยาบาลนุ่มเอ้ยมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบใจจ้า
เอาผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ตั้งใจทำงานนะลูก ฝากเอ็นดูลูกชายกับลูกสะใภ้ผมด้วยนะครับทุกคน
ต่อไปพวกเราก็จะมีผู้ใหญ่บ้านทั้งหล่อทั้งเก่ง หมู่บ้านเราก็จะเจริญรุ่งเรืองมีสง่าราศี
ห้วยแต่ก่อนว่ามีราศีเลยสันบ่
เห็นผู้ใหญ่บ้านหล่อก็ว่าหยอกไปสละ
ดีใจด้วยนะจ๊ะ หนูชื่อน้ำพริกนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกบ้านด้วยนะคะ
คุณหนูนี่นิว คุณเป็นไอดอลหนูเลยเด้นี่ทั้งสวยทั้งหอมสมกับเป็นลูกคุณหนูอีหลี
ใครๆก็หอมได้จากแค่ฉีดน้ำหอม
โอ้ยหนูฉีดมาหลายอันแล้ว หอมแป๊บเดียว บางกลิ่นนะกลิ่นก็ฉุนจนจะอ้วก
เธอต้องใช้น้ำหอมวินเซนต์เท่านั้นจ้ะ น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นฮัก
ป๊าดหอมมาก ถ้าหนูฉีดแล้วจะเหมือนลูกคุณหนูไหมนี่
เหมือนจ้ะ หอมเหมือนลูกคุณหนูไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะเหมียว เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะผู้ใหญ่บ้านค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
หมาหนูหายค่ะ ไปตามหาหมาช่วยหนูหน่อย
นี่นิวเสร็จธุระเดี๋ยวผมพาไปนะ
ค่ะ
พี่ผู้ใหญ่ค่ะ พี่ผู้ใหญ่อยู่บ้านไหมคะ
พี่ผู้ใหญ่ค่ะช่วยด้วยค่ะมะม่วงหนูหายค่ะ พี่ผู้ใหญ่
ฮะมะม่วงหาย
มะม่วงต้นนี้น่ะหนูมองเช้ามองเย็นรอให้มันสุกเพื่อจะเอามาบ่ายโบก ไปช่วยดูหน่อยค่ะว่าอยู่บนต้นมันยังมีมะม่วงเหลืออยู่ไหมไม่ใช่โจรลักไปหมดแล้วหรอ
ค่ะพี่ผู้ใหญ่
นี่นิวเดี๋ยวผมมานะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านคะผู้ใหญ่บ้านยุ่งไหมคะ
ไม่ครับ
พอดีเจ้าหน้าที่รางวัดจะมาวัดที่แม่ใหญ่แสง ก็เลยอยากให้ผู้ใหญ่บ้านออกไปดูช่วยกันค่ะ
ได้ครับ ผมเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะ
อย่าลืมฉีดน้ำหอมสิคะ
น้ำหอมวินเซนต์คอริเดย์
หืม คุณเป็นผู้ใหญ่บ้านที่หล่อเท่แล้วก็ตัวหอมที่สุดเลย
หอมแล้วคุณชอบไหม
ชอบสิ
นี่ พี่ผู้ใหญ่อยู่ไหม มีเรื่องขอความช่วยเหลือ
ไม่อยู่ ออกไปทำงานกับผู้ช่วยมะเหมี่ยว
ระวังตัวไว้ด้วยนะ
ผู้ช่วยมะเหมี่ยวทั้งสาวทั้งสวย
ออกไปทำงานด้วยกันทุกวัน
ไม่อยากจะคิด
ผู้ใหญ่บ้านเสร็จยังคะ ก็จะถึงเวลาเปิดงานกฐินแล้วนะคะ
ไปครับ
เดี๋ยว ฉันจะไปด้วย ทำไมวันนี้คุณต้องฉีดน้ำหอมด้วย
ก็ผมก็ฉีดทุกวัน
แล้วทำไมวันนี้มันหอมกว่าทุกวัน
ก็นี่หอมมันกลิ่นเดิม คุณเป็นอะไรนี่นิว
น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นฮัก
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ คุณยังตัวหอมเหมือนเดิมเลยนะ คุณหนูของผม
ผู้ใหญ่บ้านคะ นั่นผู้ใหญ่บ้านคำผานเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกน้อยค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ลูกชายผู้ใหญ่ตู้ มีสง่าราศีสมกับเป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มไฟแรง เมียก็สวยผิวพรรณก็ดี ออกงานด้วยกันตลอด สมกับเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านจริง
อ้ายผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่นี่เองตามหาตั้งนานแน่
อื้อหือคุณอะไรตัวหอมหอมอย่างกับเทพบุตร
พอดีว่ารองเท้าหนูหายค่ะ
กระติบข้าวหนูหายค่ะ
ไปหารองเท้าช่วย
ไปหากระติบข้าวช่วยหนูค่ะ ไปหากระติบข้าวค่ะ
หยุด เอามือออกจากผัวฉันเดี๋ยวนี้นะ ผู้ใหญ่คำผานแก่แล้วก็ดูให้มันดีๆหน่อย ฉันคือเมียตัวจริง คุณก็เหมือนกัน คุณผู้ช่วยทำไมถึงไม่รู้จักปฏิเสธ ส่วนสองสาวเจ้าปัญหา ต่อไปมีเรื่องอะไรให้มาบอกฉัน ฉันจะจัดการเอง เพราะฉันคือแม่ผู้ใหญ่
เฮ้ย คุณหนูแปลงร่าง